เอโยสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox และวันนี้ครับเราอยู่ในโหมดที่ชื่อว่า Anime Ranger X นะครับ map นี้เนี่ยเปิดมาประมาณสัก 3-4 วันแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะไม่เล่นครั้งแรกนะแต่บอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่ทุกคนเข้ามานะครับ มันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวนะ จะมีนารูโตะใช่ไหมมีลูฟี่แล้วก็มีโกคูนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมเลือกมาก็คือเป็นเจ้าตัวนารูโตะนะครับโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเห็นว่า gameplay จะเป็นยังไงนะว่าจะสนุกขนาดไหนแล้วว่าเจ๋งขนาดไหนก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดทุกคนมาครั้งแรกเลยนะเกิดมาครั้งแรกเลยนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้เราจะอยู่มาตรงนี้เลยแล้วเราก็เดินมาตรงนี้ครับคำว่า play เอ้ยทุยไม่ใช่ เราก็เดินมาตรง play ตรงนี้ <laughs> ปิดทางโถกูครับตัวนี้คือ play นะครับก็คือเราเข้าไปได้เลยฮะ ซึ่งในโหมด play เนี่ยเราก็เข้าช่องนี้นะครับแล้วก็กด create room นะครับแล้วก็เลือกได้เลยเนี่ยผมลองเล่นไปแล้วด่านหนึ่ง ก็โอเคอยู่นะสำหรับผม ซึ่งมันก็จะมีให้เราเลือกหลายหลาย map เลยครับ แต่ตอนนี้เราเล่นได้แค่ map เดียวนะครับ ผมจะเลือกเป็น chapter ที่2นะ create เลยแล้วก็กด start เดี๋ยวผมให้ดูระบบส่วนตัวด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นการเรียนรู้การเล่นแบบนี้แล้วกันนะครับ กดดูดเลย ซึ่งความเจ๋งของ map นี้นะครับ ก็คือเราสามารถกด auto play ได้ ทุกคนเห็นไหมอยู่ขวามือก็คือกด auto play นะครับ นี่ไอจิวผมมาแล้ว ทุกคนเห็นไหมนี่เห็นไหมเดินแล้วเดินแล้วนารูโตะเราไปแล้วไปลูกพ่อไปต่อยมัน โอเค ล่วงไปดิเป็นไงล่ะโดนซัดเข้าให้มาดิ หมับเข้าให้ นี่อย่าโดนเฮ้ย ไปครับ ซึ่งพอเรากด auto play เท่ากับว่าเราก็ฟรีๆครับเราก็นั่งกอดอกนั่งเล่นดูนั่งดูไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ไง ปับ ซัดเข้าให้มาดิกลัวที่ไหนล่ะ มาดิมีท่าว่ะมีท่าด้วยดิ ซึ่งผมบอกนะว่า แอนิเมชันตัวละครและตัวละครสำหรับผมผมว่าน่ารักเลยนะแล้วก็สวยด้วย และสำหรับใครที่ชอบอนิเมะผมว่าน่าจะชอบเกมนี้อยู่แล้วนะเพราะมีอนิเมะหลายตัวละครมาก โอเคมาผมเริ่มจบด่านแล้วนะตอนนี้ก็คือจบแล้วครับเราก็จะได้ของมาแล้ว ได้ gem มา50นะครับได้ PXP มา30ได้โกมาอีก ได้ rubber fruit มาอีก แล้วทีนี้ก็ให้เราเลือกเลยครับว่าเราจะเล่นใหม่ไปด่านหน้าหรือว่ากดออก แต่ว่าผมจะกดออกกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูระบบกาชาก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดู gameplay เต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับกาชาเราก็จะอยู่ประมาณสัก summon นี่ทุกคน เราจะ summon ตรงนี้ครับเราจะไปแล้วเราจะวิ่งไป ซึ่งผมบอกเลยสำหรับใครที่ชอบอนิเมะย้ำเลยใครที่ชอบอนิเมะน่าจะชอบมากเนี่ยดูดิมีแต่ละคนโหเยอะไปหมดโคตรเยอะครับซึ่งเนี่ยครับมันก็จะมีระบบ2ตู้ก็คือ standard banner นะครับแล้วก็ rate up rate up ก็จะเป็นการที่แบบได้ตัวละครนั้นเพิ่มซึ่งตอนเนี้ยถ้าที่ผมเห็นนะมีหนวดดำแล้วก็มีตาเหี่ยวส่วนตัวข้างหลังผมไม่เคยดูอ่ะแต่ผมว่ามันจะเท่แหละน่าจะโกงด้วยแต่ว่าตอนเนี้ย ทุกคนเห็นไหมว่ามันล็อกอยู่ที่เลเวล15ซึ่งผมต้องไปฟาร์มเวลถึงเลเวล15ก่อนนะคุณผู้ชมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองไปกรอกโค้ดแล้วก็ลองไปสุ่มตัวกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ
เองอะจอยพี่มาเลย
นี่ทุกคนทางลัดผมก็คือผมให้พี่ผมช่วยว่าพี่ผมเล่นก่อนเป็นไงสบายโธ่ ชิล
สบายจัดโอ้มาแล้วว่ะ
ผมบอกเลยทุกคนผมจะนั่งดูเฉยๆผมจะให้พี่ผมพาแบกตัวแบก
ฟาดฟาดฟาดรีบไปก่อโค้ด
ฟาดเวลฟาดเวลก็ดู
เฮ้ยนี่ของอาร์ควะเนี่ยนารูโตะ
ไม่นะตัวผมเองอะพี่เท่ป่ะ
เฮ้ยโหวิ่งไปก่อนเพื่อนเลย
ผมปล่อยไก่ก่อนดูดิเท่ป่ะล่ะห้าวจัดดูทุกคนดูดิดูแต่ละตัวทุกคนดูว้าว
เอาเรื่องจัด เฮ้ย
ทุกคนดูแต่ละตัวดิโคตรสวยอะ
ดูดูดูปล่อยพลังเป็นไง
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โห
โอ้ไม่ทันไม่เป็นไรรอ
โอ้โห
chapter หน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ทุกคนอย่างที่ผมบอกนะถ้าใครสายอนิเมะนะผมบอกเลยเกมนี้น่าเล่นมากแล้วก็มีอนิเมะหลายตัวมากนะครับน่าสะสมโคตร
ใช่ใช่ ใช่ใช่เอ้ามันไม่ปล่อยท่าวะอยากเห็นมากเลย
แต่เย็นดิโหเพิ่งมาเปล่า
กดท่าเดียว อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
เพิ่งมาพี่เจเดี๋ยวเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นไงตั้งแต่ผมสอน โถ่เว้ย
<laughs>
โคตรง่ายทุกคน
easy จัดโอ้โห มียากกว่านี้ไหมครับ
จริงๆขอตึงกว่านี้พี่ผมบอกพี่ผมขอ
จริง จริงจริง
ทุกคนสามารถแบบกด auto play แล้วก็ไปกินข้าวได้อะปล่อยไม่เล่นไป
ใช่
ง่าย
ใช่
ง่ายมากด้วย
ไม่ต้องนั่งเฝ้าก็ได้ครับแบบ
จริง
กรณีที่อยากดูอนิเมะอะไรพับจอไปแล้วค่อยกลับมาอะไรก็ได้หรือเล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะในโทรศัพท์ก็สามารถเล่นได้
จริงเฮ้ยโอ้ยปล่อยพลังแล้วปล่อยพลัง ปล่อยพลังแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยโคตรเท่
โคตรเท่
เดี๋ยวทุกคนผมจะบอกนะครับเกมนี้นะถ้าคุณจะสุ่มกาชาได้ต้องเวล5ใช่ไหมพี่หนุ่ม
เอ้ยมันสุ่มได้เลยครับแต่ว่าที่ต้องเวลห้าเพราะว่าเราต้องใส่โค้ดครับโค้ดมันก็จะมีใช่
อ๋อโอเคทุกคน ผิดเอาใหม่ คือเกมนี้ คุณต้องเวล5ก่อนถึงจะใส่โค้ดได้นะครับนั่นแหละประมาณนั้น
ใช่ครับ
ส่วนโค้ดเดี๋ยวผมแจกไว้ใต้คลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปเล่นในเวล5ครับแล้วก็กรอกโค้ด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็มาแชร์กันว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ
อันนี้ Nightmare แล้วเหรอครับนึกว่า easy mode
ผู้พัฒนาถ้าเห็นนะขอยากๆ
โอ้โหผู้เล่นใหม่ที่มา
ขอแบบ Extreme Nightmare
โอ้โห
ขอแบบ Nightmare Extreme อะ
ผู้เล่นใหม่ที่มาแบบกำหมัดเลยมึงปากมึงมันดีจริง
<laughs> แบบ ดีจริงๆนะเนี่ยผู้พัฒนา
เรียบร้อย
ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่จำว่าพี่ผมพูดอย่างนี้นะแล้วก็ไปเพิ่มยากๆที่ผมต้องการยากสุด เลือดตัวพี่แต่ละตัวเลือด 6,000 เงี้ย
อ่า
นี่ผมให้ดูนารูโตะผมแค่นั้นแหละทุกคนอ้าวไม่ทันโอ้เลเวล4แล้วทุกคนเลเวล4แล้วจะเลเวล5 แล้วโว้ย
อุ้ยไกลแล้วอีกนิดเดียว
ผมจะได้สุ่มตัวละครแล้วคุณผู้ชมผมบอกเลยคือเกมนี้ผมบอกเลยผมโชว์ gameplay แค่ 1% ที่เดี๋ยวผมสุ่ม
อ่ะแล้วเกมนี้ไม่มีระบบการันตีนะครับผมอยู่ที่ดวงล้วนๆคือ
ขอ เอาแล้วไง
บางคนมีแบบมีแสนก็หมดแสนนะไม่ออกอ่ะยาอย่างนี้วะ
นี่ทุกคนเห็นปะมันไม่ได้มีแค่ของวันพีนะคือมันมีของดราก้อนบอลด้วยคุณผู้ชมเห็นมั้ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
ใช่ครับเยอะมาก
ให้คนดูเห็นปะดูดิ ดูดิดูแต่ละตัวทุกคน skill สวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป
ใช่
ปับปับ
แต่ละตัวก็จะมี
ปับ
skill นะครับมันก็จะมี cooldown ของมันถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงเราสามารถไปตั้งค่าปิดได้นะครับในกรณีที่แบบว่าคอมเราไม่แรงหรือมือถือเราไม่ค่อยแรงอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมโค้ดที่ผมบอกอยู่ใต้คลิปนี้แล้วผมแจกให้นี่ผมไปขอผู้พัฒนามาเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
ไปขอเขามาเขาเลยให้ไง
ของจะกูนี่แหละ
อ๋อเหรอ
กู
โอ้ยอะไรวะ
หลุดเลย
มาครับทุกคนพอเราถึงเวล5ใช่ไหมเล่นถึงเวล5แล้วแล้วก็มากรอกโค้ดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมบอกนะครับโค้ดอยู่ใต้ description คลิปนี้นะครับใครสนใจที่ก็นั่นแหละครับไปกรอกโค้ดกันโอเคทุกคนเมื่อกี้ผมสงสัยแล้วว่าทำไมโค้ดมันกรอกไม่ได้วะคือก่อนที่ทุกคนจะกรอกโค้ดนะคือหนึ่งเลยเงื่อนไขแรกนะครับต้องมีเวล5ก่อนแล้วก็2นะครับคือเราต้องเข้ากลุ่มของเกมนี้ก่อนนะซึ่งวิธีการเข้าผมจะบอกนะครับว่าไปทำยังไงนะครับโอเคครับทุกคนเราก็ เราพอเราเข้าคำว่า Anime Ranger ใน Roblox ใช่ไหมครับเรากดเข้ามาปุ๊บทีเนี้ยเราเลื่อนลงไปเลยครับมันจะมีคำว่า Developer นะครับซึ่งพอเสร็จแล้วเราก็กดเข้ามากดคลิกเข้าไปเลยทีนี้เรากดคำว่า Join Community นะครับเรากด Join เลยแล้วทีนี้กลับไปที่เกมครับโอเคทุกคนพอเรากลับมาที่เกมนะเราก็ใส่โค้ดครับไปที่ขวามือกดกรอกโค้ดนะครับแล้วก็ไปเอาโค้ดที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ นะได้แล้วนะได้โค้ดแล้วผมจะทำการใส่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ทุกคนผมได้เพชรมาทั้งหมดประมาณ 8,000 ครับทั้งหมด 8,600 นะเดี๋ยวจะไปสุ่มกันดีกว่านะครับ Let's go Let's go มาได้เวลาแล้วแต่ผมบอกนะไอเกมกาชาเกมสุ่มเกมอะไรก็แล้วแต่ตัวหน้าตู้ผมไม่ค่อยจะได้เว้ยคือสุ่ม10 ครั้งใช้500คือถ้าข่าวว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 8,000 เนี่ยผมบอกเลยผมรวยที่ผมบอกว่าตัวที่ดีที่สุดคือตัวนี้นะณตอนนี้นะครับคือตัวนี้นะครับ10 ครั้งไป let's go อะไรอะ ตัวอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะ what โอ้โหซ้ำ ว้าวโอตาคุว่ะเอาเรื่อง เฮ้ยได้ลูฟี่มาทุกคน ได้ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย ไอ้สวย ได้อยู่ ตัวแรหมายไปเลยทุกคนผมบอกแล้วหน้าตู้หุยไม่ได้เอ้ยแต่ได้เลยนะตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่งได้ตัวโค้ตัวหนึ่งนะครับ มาทุกคนมาลุ้นกัน มาดิ โอ้ โห โอ้ซ้ำ กูจะร้องไห้ แม่งเอ้ย แม่งเหมือนลายเมื่อกี้เป๊ะเป๊ะเลยทุกคน ไม่อย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยอง ทำไมดิมาโอ้ โหซ้ำอีกแล้วต่อทุกคนต่อผมยังเหลือ 7,000 ผมเหลือผมรวยผมบอกเลยผมรวยมาก ไปดิเอาวะ มาดิ เฮ้ยได้แลที่ยังไม่ดีพอสำหรับผมอะ สำหรับผมต้องตัวหน้าตู้ตัวแรกเลยอะ 1% อะต้องได้ แปลกๆว่ะ ทุกคนผมได้แล้ว ได้ตัวหน้าตู้แล้วว่ะ สุดยอดทุกคนผมได้แล้วเป็นไงผมบอกแล้วต่อให้ผมดวงไม่ดีดวงผมแย่ผมก็ยังได้อยู่นะครับซึ่งผมบอกแล้วทุกคนต้องได้เหมือนผมนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้ตัวอะไรก็มาแชร์ลงคลิปนี้นะครับมาได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยมาเด้มาเด้โจ้คุ้มแล้ว หวานเจี๊ยบมาแล้วครับตัวหน้าตู้ <laughs> สบาย yes ไง ได้แล้วครับผม <laughs> มาดิต่อดิอย่าไปกลัวดิวะ โอ้โห ว้าว มาดิ ขอตัวนึงขอตัวได้ปะ เผื่อเอาไว้ใช้ได้ อะไรอ่ะโอ้โหโอเคทุกคนผมจะพักสุ่มไว้ตัวนี้ก่อนนะเพราะผมได้ตัวหน้าตู้แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับพี่ผมอธิบายนะก็คือเกมนี้พอสุ่มมาเนี้ยไอตัวเลขที่อยู่ในตัวละครเราครับมันคือค่าเงินที่เราจะสามารถเอาไปใช้ใน map ได้นึกออกไหมคืออย่างเช่นแบบอย่างตัวนารูโตะเนี้ย40 เยนเท่ากับว่าผมจะเสียเงินใน map 40 เยนเพื่อเสกตัวละครนึงออกมานะครับแล้วก็วิธีการทำให้มันพอนะครับมันมีการอัพเว้ยทุกคนมันมีการอัพถ้าเกิดเราจะอัพนะครับเราก็ไปที่คำว่า stat นะครับแล้วก็เลือกครับอัปเกรดก็คือนี้ maximum เยนนะครับแล้วก็อัพไปเลยครับ อัพไปเลยครับอัพไปเลยอัพไปเลยให้ได้2,000ยกผมมี1,700ผมไม่พอว่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรผมจะเก็บตังค์เพื่อไปฟาร์มครับ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเล่นก่อนนะพอผมสุ่มเมื่อกี้ผมไปอัพมาแล้วให้ได้ 2,000 ครับอัพในแบบนี้แหละผมปล่อยเล่นตัวเดียวเลยผมอยากเห็นตัวนี้ผมอยากเห็นตัวนี้มากเลยผมแม่งต้อง 2,000 อ่ะคุณผู้ชมแม่งโหเยอะมาก ผมต้องแบบใช้เงินแบบโคตรประหยัดแบบประหยัดโคตรๆอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วกันนะครับ ตัวลูฟี่หรือเขาเรียกลูฟี่ผมเกือบลืมชื่อแล้ว <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเงิน 2,000 นะเพื่อจะซื้อ อัญเชิญตัวนี้มานะครับเดี๋ยวรู้เลยเป็นไงอีกแค่600ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอย่าไหลยาวไหลยาวเอาแล้วนะทุกคนผมจะอัญเชิญ ยัง <laughs> โอ้ให้เก่งตั้งนาน2,000ทุกคนมาดูกันมาเว้ยมาแล้วเว้ย นี่คุณผู้ชมดู นี่ระดับตึงตัวตึงมาแล้วโอ้โหเหลือ 3,000 เอาดิต่อยตายก็มาเลย พร้อม แต่วิ่งช้าเกินพี่ชาย แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้ไหวเว้ยจริงๆ ทุกคนดู ตามติดชีวิตตัวนี้ครับตัวหน้าตู้ เดินมากันดีได้ไหมเพื่อน <laughs> มาแล้ววะทุกคนใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ยว้าวโอ้โหต่อยแม่งหมัดเดียวแม่งตายหมดเลยบ้านก็พัง โคตรเอาเรื่อง ในที่สุดผมก็ได้เชิญมาสักทีนึงก่อนผมจะเข้าใจระบบเกมนี้ได้ก็ใช้เวลาสักพักนึงเลยนะ ยังไงอู้ โหหมัดเดียวแตกมาเลยเพื่อนมาเลย เอาดิเอาดิโอ้โห เดี๋ยวผมขอเรียกตัวอื่นมาก่อน เรียกมาให้หมดเลย ผม auto play แล้วกันนะครับ โอ้โหดูดิแค่นี้ก็ไหวคุณผู้ชมชิลแค่หมัดเดียวพอแล้ว แค่หมัดเดียวก็เหลือ ดูดิ วิ่งมาโดนนะวิ่งมาแซมแรมโดนนะโดนนะ โดนนะโอ้โห ดูดิคุณผู้ชมดูดิแม่งต่อยโคตรง่ายอ่ะ แค่หมัดเดียวพอแล้ว ถึงฐานนะเอางี้ดีกว่าถึงฐานนะเดี๋ยวทุกคนดูหมัดเดียวบ้านพังซ้ำโอ้โห หมดเกลี้ยงโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับโหมดนี้ครับผมว่าก็เป็นโหมดนึงที่สนุกมากเลยแล้วก็สามารถเล่นแบบเพลินๆแก้เครียดได้อีกอย่างหนึ่งที่ความเจ๋งมันคือมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครสุ่มแล้วได้ตัวดีๆแชร์ลงใต้คลิปนี้นะครับมาขิงผมได้เต็มที่เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ